สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสอง กัน เริ่มต้นที่ยูโรนะครับ ก็อย่างที่บอกมาหลายวันแล้ว พอเราเริ่มมี bearish multiple time frame alignment หมายถึงว่าพอเราเริ่มมี short term เป็น bearish weekly เป็น one time framing down monthly เป็น one time framing down เราจะเห็นว่ามัน alignment กันหมดก็คือเป็น bearish ทั้งหมด ตั้งแต่ปัจนั้นเป็นต้นไปเนี่ย สิ่งที่เราควรทำมีอย่างเดียว คือการหา short setup แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดาว่า floor หรือว่าจุดต่ำสุดอยู่ที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวันศุกร์หน้าที่คือการหา short setup นะครับ แล้วก็โอกาสเนี่ยอย่าเพิ่งไปดูตรงนี้นะครับ นี่คือตลาดในวันนี้เอาแค่วันศุกร์ก่อน เราจะเห็นว่าหน้าที่เราคือหา short setup เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ราคามันเริ่มอยู่ในจุดที่เราน่าจะมี short setup ได้เราต้อง short นะครับ ต่อให้สุดท้ายแล้วมันทะลุกลับขึ้นไปด้านบนก็ตาม แล้วก็หาจังหวะ short อีก นั่นคือหน้าที่นะครับ แล้วก็ target ต่ำสุดก็คือ low ของวันก่อนหน้า ซึ่งเราจะเห็นว่า low วันก่อนหน้าอยู่นี่นะครับ มันอยู่ใกล้นิดเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะทะลุ มีโอกาสสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้น trade setup แรกที่เราน่าจะมีก็คือตอนที่ราคานั้นลงมา test yesterday V P O C จากนั้น pull back กลับขึ้นไปสู่ midpoint V WAP นะครับ short ตรงนี้เอา stop loss วางไว้เหนือ resistance zone นี้ จากนั้นเริ่ม scale out นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ support โซนนี้แล้วก็ support โซนนี้ ถ้าใคร short ไม่ทันนะครับจำเป็นต้อง short อีกทีหนึ่งตอนที่มันเบรกจากนั้น pull back กลับขึ้นไปที่ initial support ที่โดนเบรกกลายเป็น resistance จากนั้นเริ่ม scale out ที่นี่นะครับ หรือ take profit เราจะเห็นว่าตลาดนั้น balancing ก่อนที่ตลาด U S session จะเปิดนะครับ ตอนที่มัน balancing แล้วราคา back up กลับขึ้นไป test intraday balancing high นะครับ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง ครั้งที่ สอง alignment กับ V WAP เพราะฉะนั้นเนี่ย short ที่นี่ก็ได้ จากนั้นเอา stop loss วางไว้เหนือ mid point แล้วเราก็เริ่ม scale out นะครับ หรือว่า take profit ทั้งหมดก็ได้ ที่นี่ support zone ต่อไป ใครที่ short ไม่ทัน การ short ที่นี่นะครับ ตอนที่ราคานั้นเบรกลงมาใต้ balancing area แล้ว pull back กลับขึ้นไป ตรงนี้ก็ได้แต่เป็น trade setup ที่ไม่ดี เนื่องจากว่า range potential ของวันมันแทบจะเต็มแล้วนะครับ โอเค มาดูวันนี้ก็แน่นอนว่าสถานการณ์ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ เรายังมี bearish multiple time frame alignment อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะหา long trade setup ตอนนี้ หน้าที่หลักของเราคือการหา short setup แล้วก็ tricky นิดนึง ตรงที่ว่าถ้าราคาไม่ pull back ลึก reward to risk ratio ก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลังจากราคานั้นลงไป test ที่นี่เจอ buyer กลับเข้ามา active ซึ่งไม่น่าจะเป็น buyer ด้วยซ้ำน่าจะเป็น seller ที่ short มาจากด้านบนเริ่ม take profit จากนั้นเราจะเห็นว่าราคาเริ่ม pull back ลึกประมาณนึงนะครับ แล้ว seller ตอนนี้กลับเข้ามา active แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามสำคัญของวันนี้คือมันจะ pull back ลึกกว่านี้หรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้ pull back ลึกกว่านี้เนี่ย เราจำเป็นต้องหา short setup แถวๆนี้ ซึ่งถึงแม้จะ short ก็เสี่ยงเช่นเดียวกัน เพราะเป็นเรื่องปกติมากนะครับ ถ้าวันก่อนหน้าเราเห็น directional move แบบนี้นะครับ เป็น trend down day แบบนี้เนี่ย วันต่อไปมีสิทธิ์ที่จะ balancing อยู่ที่ lower price นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าราคาไม่ได้ break overnight low ไปด้านล่าง อาจจะ balancing อยู่แถวๆนี้ก็ได้ หรือถ้าแม้จะ balancing อาจจะเบรกลงไปก็ได้นิดนึง แต่อาจจะไม่ได้ expand range ลงไปมากนักนะครับ เนื่องจากว่าการที่ตลาดนั้น move เป็น directional move เมื่อวันศุกร์ตลาดค่อนข้าง over extend แล้วก็อาจจะหมดกำลังในรอบแรกนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะครับ ถ้าราคา pullback ลึกสักนิดนึงก็คงจะดี แต่ปัญหาคือมันอาจจะไม่ pullback ลึกแหละทำให้เรามี reward to risk ratio ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรปอนด์ดอลลาร์เองนะครับ ก็หนักกว่าทุกๆตัว เนื่องจากว่าแทง down ลงมาแบบหาจุดต่ำสุดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น trade setup เมื่อวันศุกร์ก็แน่นอนว่าเราต้อง short อยู่แล้วนะครับ แล้วคล้ายกับยูโรนั้นก็คือตอนที่มัน pull back กลับขึ้นไปหา mid point V WAP นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการ short จากนั้นเริ่ม scale out ตอนที่ราคานั้นลงมาสู่ support zone ด้านล่าง ใคร short ไม่ทันรอบนี้พอ pull back กลับขึ้นไป test mid point V WAP อีกรอบหนึ่งสามารถ short ได้นะครับ จากนั้นเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดนั้นเป็น pure trend day นะครับ ก็คือ pure trend down day เวลาที่เรามี pure trend day เนี่ย ตามสถิติก็คือตลาดจะไปหยุดหรือว่าทำ low of the day เนี่ย ในช่วงชั่วโมงสุดท้ายในการเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดปิดประมาณตีสามกว่า โอกาสที่ดีที่สุดในการ lock profit ถ้าเรารู้ว่ามันเป็น trend down day เนี่ย ก็คือประมาณสักตีสองนะครับ ประมาณนี้แถวๆนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอราคานั้นลงมาปุ๊บแถวๆนี้ก็สามารถ lock profit ได้ถ้าเรารู้ว่ามันเป็น trend down day นะครับ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจ move นี้นะครับ ตอนที่ pullback กลับขึ้นไปที่ support ที่โดนเบรกกลายเป็น resistance สามารถ short ได้ จากนั้นวิธี manage trade แล้วอยู่ในเทรดในเทรนให้นานที่สุดเนี่ย มีหลายวิธีนะครับหนึ่งวิธีก็คือใช้ Fibonacci retracement จากนั้นพอมันทำ new low นะครับ เรามองหา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ว่าอยู่ที่ไหนออกที่นั่น ถ้าราคาทะลุครับ รอบนี้ pullback กลับขึ้นไปไปหยุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ทะลุโฮไว้ก่อน จากนั้นลงไปทำ new low ถ้า pullback กลับขึ้นมาแล้วเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ออก เคสนี้ไม่เกินโฮไว้นะครับ จากนั้นเหมือนเดิมโฮไปเรื่อยๆจนกว่าตีสองจากนั้นออกนะครับ โอเค มาสู่วันนี้ สถานการณ์ยิ่งกว่ายูโร เนื่องจากว่าตลาดนั้นลงมาไกลมาก เพราะฉะนั้นแบบนี้เนี่ยยิ่ง over extend มากเข้าไปใหญ่ ถ้าตลาดไม่ได้ pull back ลึก อาจจะมีปัญหานะครับสำหรับ pound dollar ถ้ามัน expand range ลงไปเนี่ย มันอาจจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นักก็ได้ แล้วก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ที่ยูโร หลังจากที่เราเห็น directional move แบบนี้ มีโอกาสด้วยที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ที่ lower price นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar โอเคสำหรับทองคำนะครับ trade setup เมื่อวันศุกร์ก็ short เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พอเราเห็นว่าราคามัน break balancing ห้า วันนี้ลงมาด้านล่างแล้ว pull back กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนแรกเราสามารถ short ได้ก่อนที่ mid point V WAP stop loss วางไว้เหนือ resistance zone นี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องออกตอนที่ราคานั้นลงมาถึง initial support นั่นก็เป็นเพราะว่า initial support ของวันศุกร์เป็นขอบล่างของ balancing area มีโอกาสสูงมากที่เราจะเห็น reaction นะครับเนี่ยมันมี reaction เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นต้องออกที่นี้ ทีนี้จะ short อีกรอบนึงเนี่ยก็ต่อเมื่อราคานั้น break down ลงมาใต้ balancing area ห้า วัน นี้ จากนั้น pull back กลับขึ้นไปอย่างที่บอกนะครับ จะตรงกับ mid point พอดี เพราะฉะนั้น short ที่นี่สามารถวาง stop loss ได้ที่ swing high นี้นะครับ จากนั้น lock profit ที่ support zone ต่อไป โอเค มาสู่วันนี้เนี่ย หลังจากที่ทองคำนั้นเบรกลงมาใต้ balancing ห้า วันนี้ทำให้ short term จากเดิมที่เคยเป็น neutral กลายเป็น bearish เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทองคำก็ alignment กับตลาดทุกๆตลาด ก็คือ seller full control market เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่ราคายังโฮอยู่ใต้ initial resistance zone ซึ่งเป็น area balancing breakdown หน้าที่คือหา short setup เท่านั้น จากนั้นใช้ support zone ด้านล่างเป็น target นะครับ ในฝั่งตรงข้าม ถ้าหากว่าราคาสามารถ break แล้ว hold เหนือ initial resistance zone ได้จะเป็นสัญญาณ bullish ใน short term time frame ซึ่งอาจจะทำให้ทองคำกลายเป็น fail breakdown pattern นะครับ ซึ่งเป็น bullish pattern เพราะฉะนั้นถ้า break แล้ว hold เหนือ initial resistance zone เราอาจจะมี long trade setup ก็ได้แล้ว target ก็คือที่ขอบบนของ balancing area ห้า วันนะครับ โอเค นี่คือทองคำ ในขณะที่ดาวโจนส์นะครับ trade setup เดียวกันทุกตลาดก็คือที่ midpoint V WAP นะครับ เพราะว่า short term bias ของเราเป็น neutral bearish weekly เป็น one time framing down เพราะฉะนั้น short setup ดีที่สุด stop loss วางไว้เหนือ intraday high นะครับ จากนั้น lock profit หรือว่า scale out ที่ support zone ด้านล่างๆ โดยเฉพาะยิ่งที่ support zone นี้เนื่องจากว่าเมื่อวันศุกร์ที่ area นั้นนะครับ ให้ดู ยังเป็น monthly balancing low อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่เคยบอกแล้วมี reaction แน่นอน เพราะฉะนั้นพอราคานั้นลงมาถึงจำเป็นต้อง lock profit ที่นี่ จากนั้นถ้าเราจะ short คล้ายๆกับทองคำคือต้องรอให้มันเบรกนะครับ แล้ว pull back กลับขึ้นไป test area ที่นี่ จากนั้น short stop loss วางไม่ต้องไกล เอาไว้เหนือ swing high นี้ก็พอ ซึ่งพอเราเห็นแล้วนะครับว่าโอกาสมันจะเป็น trend down day โอกาสที่ดีที่สุดในการออกจากฝั่ง short side ก็คือชั่วโมงสุดท้าย หรือใกล้ๆชั่วโมงสุดท้ายก็คือประมาณสักตีสองนะครับ เพราะฉะนั้นพอราคาถึงตรงนี้จะออกที่นี่ก็ได้ หรือลงมา test อีกรอบหนึ่งจะออกที่นี่ก็ได้ใกล้ๆกัน แต่จำเป็นต้องล็อก profit ที่นี่นะครับ ใกล้ๆกับตีสองโอเค มาสู่วันนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าตลาดนั้น seller full control market เนื่องจากว่าทั้ง สาม time frame ตอนนี้เป็น bearish หมดแล้ว ตอนแรก monthly ยังเป็น balance อยู่ แต่พอ break monthly balancing low เนี่ย monthly ก็กลายเป็น one time framing down เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ seller full control market สิ่งที่ดีที่สุดคือหา short setup แล้วก็ใช้ support zone ด้านล่างๆเป็น target เท่านั้นนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ market analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ